โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและนี่คือท่านผู้ชมกำลังรับชมรายการ DGCasting TV Channel ครับพบกับผมคนเดิมนะครับไอ้นี่ใครไม่รู้นะครับ ในเซิร์ฟตอนนี้อยู่ใน Minecraft เซิร์ฟเซิร์ฟอะไรวะ สักครู่นะครับ เซิร์ฟ Minecraft-plus IP 103.246.19.207 นะครับ ระบบในเซิร์ฟขออ่านก่อนแป๊บนึงนะครับ ก็มี PVP EVENT ปืน NPC ยืน FAB ทุยเขาเขียนอย่างเงี้ย <laughs> ดรอปหัว ตายของไม่ตก โพเทค ที่เหลือมาพิสูจน์นะครับแม่ง มีการโปรโมทเกรียนๆนะครับ ต้องมาพิสูจน์ถึงจะรู้ว่ามีอะไรบ้างครับ นี่ก็คือ spawn ครับ มัน lag จังวะเนี่ยรู้สึกว่า lag อ๋อรู้แล้วรู้แล้วทำไมเปิดเฟซอยู่ โอเค ช่างมันนะครับสาเหตุที่ไม่ได้เล่นเซิร์ฟ MC Beat M D D D สาเหตุที่ไม่ได้เล่นเซิร์ฟ MC Beat มานานนะครับ ก็เพราะว่ามีเกียร์นะครับ มันไปดูคลิปผมใช่ไหมครับ แล้วมันก็เปลี่ยนชื่อครับเป็น DGCasting ครับของผมเนี่ยแหละ ผมเปลี่ยนชื่อปุ๊บ มันเห็นใช่ไหมว่ารหัสผมรหัสอะไร ตอนพิมพ์ล็อกอิน มันก็พิมพ์ไป DGCasting นั่นคือรหัสในตอนนั้นครับ แล้วมันก็เข้าไปแฮ็ก แม่งเอาทอง เอาเหล็กอะไรกูไปหมดเลย โคตรส้นตีนทีวีครับ พี่เบนซ์อะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ ช่างหัวแม่งก็เลยมาเปลี่ยนเซิร์ฟมาเล่นเซิร์ฟนี้ นี่เซิร์ฟนี้เราได้ประมาณ100คนนะครับแต่รู้สึกว่า50คนก็น่าจะ lag กันนะ <laughs> โอเคครับ เรามาสำรวจหน้าตาก่อนเลยครับ เกิดมาก็จะมีของตามนี้ครับ ผมก็จะเรียงของไว้ตามความเคยชินของผมอะที่ขุดดินก็มันแหลกไปเนี่ย ที่ขุดดินก็อันแรก ขวานก็2ไอที่ขุดหินก็3ดาบก็5ครับ เพราะว่าถ้าเป็น4จะไว้เป็นไฟ นี่เป็นโปรเทคนะครับ แต่ตังเราโหแม่งโปรเทคหนึ่ง20,000กูมีกี่บาทวะเนี่ยจะ 0.0 point นี่ก็แจกของครับ ดีมากกดให้ด้วย โอ้โหโคตรโชคดีอ่ะ ใครกดให้วะเนี่ย กูว่ากูยังไม่ได้กดเลยนะ มึงจะเอามาอะไรเยอะเยอะหนาครับ พอละ พอละ ขอไฟนะครับ ไม่ใส่ กูไม่ได้ไฟวะ มันกดให้มันเหรอเนี่ย อ๋อ ต้องเข้าไปที่ชิดนะครับ ไม่งั้น เราจะโดนคอนโดของไปโดยปริยายนะครับ และตอนนี้ก็ไม่ต้องมาเสอะมาถามรหัสหรือไม่ก็ไม่ต้องมาเสือกเข้าชื่อผมแล้วใส่รหัส DGCasting นะครับ เพราะรหัสผมไม่ใช่เลยครับ เปลี่ยนมาเรียบร้อย แต่เซิร์ฟ MC Beat มึงจะเล่นก็เล่นไปเถอะ แต่ผมบอกให้แอดมินแบน IP ผมไปแล้วในเซิร์ฟ MC Beat มันจะมีเซิร์ฟ1เซิร์ฟ2ใช่ไหมเซิร์ฟ2ก็อีกรหัสหนึ่งครับ ผมไม่โง่ครั้งที่2ครับ โง่ครั้งแรกไม่โง่ครั้งที่2ทำไมกูไม่ได้ไฟเลยเนี่ย กูกดให้ใครวะเนี่ย กูจะเอาไฟ กูไม่เอารองเท้า อะไรวะ ไฟหมดอ่ะ นี่ โอ้ย ไฟแม่งตันที่26อะนะ เคไม่ต้องสนใจเอาไม้ต่อ โหแหลกชิบหายเลยครับ ทำไมไม้กูไม่ได้วะ ไอ้สัตว์กูเอาไม้กูไม่เอา เหี้ยดิเอาไป เอาไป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  เอาไปเอาไปเก็บไปไปเก็บไปเก็บ ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ พอละ ให้อะไรเยอะแยะครับ เกินเหตุ อะไรเนี่ย เซิร์ฟนี้ ผมไม่รู้คิดถูกหรือคิดผิดที่มาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ ข้างหลังก็เป็นอาหารและอุปกรณ์ แม่ง ทำไมที่เสื้อผ้ามันได้วะ ทำไมเสื้อไม่ได้ได้แค่กางเกงกับ รองเท้า แล้วไม่ไฟกูไม่ได้สักทีเนี่ย เย็ดกูกดให้เรา โด โดดีโดดีโด โด โด งงดิ ได้แล้วครับ อ๋อ เมื่อกี้อาจจะเป็นการ แหลกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวกดไม้ก็ไปโดครับ นิสัยเราครับ การโดมันคือจิตวิญญาณอะ ไอ้สัตว์ไม่ได้วะไอ้เหี้ย โอ้แม่งเซิร์ฟโคตรงกอะ มาแล้วครับ <coughs> ตอนนี้เวลา 11 โมงครับ 10 โมง 3 นาที ยังไม่อาบน้ำเลยเนี่ย <laughs> เน่าใน เฮ้ย ได้ยินเสียง creeper ครับ มันรู้สึกมันแหลกๆ แอปเปิลชอง What the fuck boom กูได้เดียววะ กูจะเอา มันไม่กด กดไม่ได้ เนื้อหมู เนื้อหมู เนื้อหมูกินทุกวัน แล้วแค่เนี้ย ก็ไม่ง้อมึงแล้ว ไปแล้ว แค่นี้ก็แค่นี้ครับ ไม่ต้องแคร์ครับ คราฟกันเลย ตัวคราฟยังไม่ต้องคราฟเผื่อไปเจอของใครแล้วค่อยมาโด <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นทรายครับ ตัวนี้ก็ ตัดไม้ป่ะ อันนี้คืออะไรไม่รู้ นู่นคืออะไรไม่รู้ ลอง ไปที่ตัดไม้ก่อน อาจจะเป็นตัดไม้ก็เป็นได้ครับ นี่เป็นโปรเทคนะครับ ไม่มืดอย่างนี้เลยครับ ไม่มีคนเลยครับ เฮ้ย โปรเทคอีก พนักงานครับ บ้านนี้เขาโปรเทค อีเหี้ยสเกลตัน เยอะละไหนกัน อ๋อบางละจัน บางละจัน มึงดรอปเหรอ ดรอปเหรอ ดรอปมา ดรอปมา อุ้ย ตกใจ โปร 56ครับ ไม่ได้โปรเทคครับ เรียบร้อยครับ ไม่เอาอะ เราไม่ได้นิสัยอย่างนั้น วาง เราหากินเองได้ครับ เรามีอันจะกินนะครับ นี่ก็ท่าน้ำนะครับ นี่ก็บ้าน เซิร์ฟแบบนี้ครับ ผมแนะนำให้สร้างบ้านบนอากาศหรือไม่ก็ใต้ดินแม่งเลยนะครับ โปรเทคไว้ด้วย ไม่โดอะ ไม่โด ไม่ได้ครับ เรา พอเพียงแล้วเราต้อง มีศีลธรรมเนี่ยครับ ไม่ใช่มาโดของคนอื่นเขาเอาตัวรอดไม่ได้ครับ เกี่ยวตันตายที่ไหนวะ ไม่รู้ว่าโดนะครับ ทำไมซอมบี้ไม่ตายวะเนี่ย ดับไปซะ ฆ่าซอมบี้แล้วได้ตังค์นะครับ ฆ่าแมงมุมก็ได้ครับ ฆ่าทุกตัวได้หมด ปลาหมึกไม่แน่ใจ วันนี้ผมมาคนเดียวไม่มีเพื่อนมาครับ วันนี้ ไปไหนกันหมดแล้วไม่รู้ครับ ปิดเทอมครับ วันนี้วันที่อะไรวะ 2 พฤหัสที่2เมเอ้ย 2 พฤษภาคม ปี 56 ครับ คลิปล่าสุดที่ลงไปก็ MV ห้องผม MV โรงเรียนผมสุขุมวิทยาลัยรังสิตนะครับ เอาดินไว้ก่อน อย่าเพิ่งกินดีกว่า สร้างมาตรงไหนดีครับ ผมว่าสร้างตรงเนี้ย โดนในนี่แน่นอน โดแน่นอนครับ เคยแล้ว เคยเล่นเซิร์ฟอื่นอะ แล้วมันโดนโดไปแบบ โคตรหน้าด้านอะ เหลือไว้แค่ประตูที่เรา private ไว้อะ คนจะเอาก็เอานะครับ คนที่มันจะเอาอะ เคลียร์ guys หิวเร็วยังวะเนี่ย เยี่ยม กินไม่ติดพิษ ขุด ดิ่งลงไปดีไหม หรือยังไง ตรงนี้มันต้องมีอะไร นั่นไง อาจจะ มัน โอ้โห มันมีความหมายไม่ได้ขุดลงมา โอเค โดนนิดนึงครับ ปลาหมึกครับ อย่าไปทะเลาะกับมันเลย มาย้อมสีขนแกะได้ นี่ก็ พุ่มไม้ครับ <laughs> คนดูบอก เหรอครับ ไม่บอกนี่คิดว่าเป็นแรงหมูวะเนี่ย รู้ครับ รู้ ไม่ต้องบอกครับ รู้ว่าจะพูดอย่างนี้ อันนี้ก็เขาขายของ ถ้าเราคลิกขวาที่ไปแล้วก็จะกลายเป็นซื้อนะครับ ผมไม่ซื้อด้วย ฮะ อะไรนะ redstone 5 อัน 6 บาท เลยเหรอ โอ้โห ซื้ออะไรคุ้มกว่าเนี่ย คลิกขวา คลิกซ้ายก็ถือว่าเป็นซื้อเนี่ย เมื่อกี้มันขึ้นว่า you can tell you can sell here กูจะซื้ออ่ะ กูไม่ซื้อก็ได้ เฮ้ย sell มันขายซื้อวะ sell มันขายไม่เหรอ เออ ช่างแม่ง private ยังครับ โอ้โห เซิร์ฟนี้เขา ปกตินี้ถ้าเป็นเซิร์ฟใหญ่ๆนี่ ใครไม่ private ไว้นี่โดนโดบ้านหมดแล้วนะครับ ใจกล้ามาก ต้นไม้ใครครับ ไม่รู้ว่าตัดก่อน ไม่มีระบบดอกไม้ด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราปลูกแทนนะ ปลูกต้นแทนนะครับ ตัด ถางไม้ครับ ตัดต้นไม้ไปชนน้องเนยไปแล้ว เราต้อง ปลูกทดแทนด้วยครับ ไม่งั้นป่าจะหมดโลกนะครับ drop มานะครับ Oak sapling อะไรหาว่าอะไรวะ Oak sapling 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 เก็บเวล เก็บเวล ไม่มี protect ตรงนี้ใช่ไหม โอเค เอ้ย เราต้องจำไม่ได้เดี๋ยวว่า spawn อยู่ตรงไหน ไหนว่า spawn รีบหายนะ ลืม spawn ครับ ลืม spawn ให้เรา warp มาเมื่อกี้ เฮ้ย เราค่อยสร้างดีกว่า ไป สำรวจให้ครบดีกว่า กับ spawn ก่อน สำรวจให้ครบประตูทุกประตู warp นะครับ ผู้ชมจะได้ มันแหลกกระตุกกระตุก ผู้ชมจะได้รู้ครับว่าแต่ละ spawn มีอะไรบ้าง เราจะได้สร้างบ้านถูกที่ถูกเวลา โอ้ย อย่าวิ่ง พยายามไม่วิ่งนะครับ เมื่อกี้เราไปตรงไม้มา วันนี้เรามาทรายครับ น่าจะเป็นเมืองแซนนะผมว่า เนี่ย รอครับ จะ ก็ยังมีบ้างคนนะ บ้างคนผมเดาว่านี่หลังนี้น่าจะไม่โปรเทค ใช่ไหม ใช่ ไม่โปรเทคจริงๆด้วย ประตูก็ไม่ private อ๋อ private แต่ว่าเข้าได้ครับ <laughs> โคตรด้านอะ วิวทิวทัศน์ ขอสำรวจนิดนึงครับ บ้านของคุณ ARI ครับ 8234 ครับ แล้วก็คุณ ARA เอ้ย ARAL AL ครับ ALI 8234 ขอสำรวจหน่อยนะครับ มันจะมีไม่หลายประตูไหมวะ แค่เนี้ย เฮ้ย ให้ตายสิ มีแค่นี้เนี่ยนะ มันรู้สึกคุณมาทำเตี่ยอะไรวะเนี่ย ขออนุญาตนะครับ วางให้ โอเค ผมรู้วิธีสร้างบ้านแบบ ไม่มีโปรเทคมันก็เข้าบ้านเราไม่ได้ครับ รู้แล้ว แต่เราต้องสร้างแบบ ยังไงดี ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวฟ้ามีฟ้า ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น เหนือคนเลวก็ยังมีคนดี งั้นเรา ถมพื้นที่ เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนกันแล้วค่อยสร้างบ้านบนนี้เลย ถ้าแบบ private ไว้แค่กล่องนะครับ ไม้ยังไม่ต้องเอาวาง บ้านเราก็จะมีแต่ กล่องกับกล่องครับ เตาผิงแค่นี้ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบเป็นแค่นี้ก่อน See you again ได้เจอปืนนะครับ คลิปหน้ามาใหม่ครับ